ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับนัชชา ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม
โอ้โห
ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ
ใช่
รอนับถอยหลังกันเลย
โอ้โหนี่ถอยหลังไปเยอะแล้ว
อ่า <laughs>
<laughs> ถอยทุกวันเลยช่วงนี้
เมื่อไหรจะสิ้นเดือน
ปีนี้ก็พนักงาน AM assets นะ
ครับผม
ได้รับกันไปคนละ24นะ
24โอ้โห
24 เดือน ได้ทั้งตั้งโต๊ะแล้วก็แขวนผนังด้วย
นี่ โบนัสเหรอ
<laughs> ปฏิทินอยู่แล้วล่ะ
นี่
คนละ24 ไปเลยปีนี้
ถึงว่าเลย โอ้โห
ปีที่แล้วเนี่ยคนละ12ได้แบบตั้งโต๊ะอย่างเดียว
ใช่เพราะว่า
ปี นี้ผมจัดไปแบบแขวนผนังให้ด้วยนะ
แต่ละแบงก์อะตอนนี้เริ่มทยอยเอามาให้ละ
เอามา ละวันนี้ผมแจกไปแล้วทั้งตั้งโต๊ะและแขวนผนังนะปีนี้คนละ24
แบบ แบบ
เดือนเลยนะครับช่ำๆกันไปนะ
ใช่
โอเค ก็เดี๋ยวรอท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะฮะวันนี้เราพามาดูทาวน์เฮาส์สวยๆนะ
ครับ
หลังสุดท้ายแล้วเป็นไงครับเสียงชัดไหมภาพชัดหรือเปล่านะวันนี้เปลี่ยน gimbal ใหม่นะครับอัพ iOS ใหม่แล้วนี่โฆษณานะอัพ
ครับ
iOS ใหม่แล้ว นะ Apple ในช่วงนี้ ปรับ iOS บ่อยเหลือเกิน
ครับผม
นะภาพชัดเสียงชัดไหมครับ
อ่า ชัดไม่ชัดบอกกันด้วยนะ
มา ท่านใดที่กำลังหาทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมสวยๆนะต้องย้ำว่าหลังนี้เป็นมือหนึ่ง
ครับผม
ใกล้ถนนบายพาส
ใช่
ใกล้โลตัสอุตรดิตถ์นะ
อ่า
แหล่งชุมชนดีๆสวยๆแบบนี้
นี่แหละ ครับผม
กับโครงการแกนโฮม 6ที่สำคัญ
ครับผม
หลังสุดท้ายแล้ว
ใช่การันตีได้เลยกับหมู่บ้าน
นะ กัน ใช
ของแกนโฮมนะเพราะว่า
่ น่าใช่
การก่อสร้างอะไรเจ้าของเขา
ถูกต้อง
เลือกวัสดุเองมาควบคุมงานก่อสร้างเอง
ถูกต้อง ที่สำคัญที่คนชอบมากเลยนอกจากค่าทำเลที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วว่า ใกล้บายพาสใหม่เนี่ยมองเข้าไปเนี่ยฝั่งที่ยอกชี้ไปเนี่ยเห็น
ครับผม
barrier ไหม ไม่ถึง100
อ่า
เมตรนะ
ครับผม
เนี่ยเดินทางเข้าออกสะดวกสบายจากรถไปโลตัสประมาณ300 เมตร
ใช่
โอ้โหไปโรงพยาบาลนะพี่กี่โลพี่
โรงพยาบาลก็ประมาณ
กิโลนึง
กิโลนึงเพราะว่าออกไปทางด้านหลังหมู่บ้านหนองบัว
ใช่
ครับผม
ถูกต้องประมาณ1 กิโลก็ถึงโรงพยาบาลอุตรดิตถ์แล้ว แล้วต่อไปโซนนี้นี่กล้ารับประกันเลยว่าเป็นชุมชนแน่นอน
อ่า ครับผม
นะสวยๆแบบนี้ท่านใดที่กำลังหาอยู่นะไม่อยากให้พลาดไลฟ์สดนี้
ครับผม
ครับมาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อ่าครับ
ไปพี่โอ
วันนี้เราก็เอเเสร็จพามาชมทาวน์เฮาส์ ครับผม ของหมู่บ้านโครงการเอ้ยของแกนโฮม
ครับ
โครงการ6
ใช่พี่
ครับผม ก็เหลือหลังสุดท้ายแล้วอย่างที่ยอบอก
ถูกต้อง
ก็ต้องเร่งรีบกันหน่อยเนาะ
มาเลยมา
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
ฮะเดี๋ยวพาไปชมครับ
นะ
ก็ อย่างที่บอกนะครับก็คือ
เนี่ยนะเข้ามาจากบายพาสเข้ามาสักประมาณไม่ถึง100เมตรนะก็เป็นถนนคอนกรีต
มันอยู่ใน ใช่ อ่า
เนี่ยตรงที่เราเดินกันอยู่เนี่ยเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับผมแล้วก็มีไฟฟ้ามีประปา มีสาธารณูปโภคครบหมดละ
ครับ
นะครับเราเขาเลยบอกเลยว่าราคานี้ไม่ได้นะแบบนี้
อ่าเพราะว่า
นะที่ ใช่
มันหมดแล้ว
มันจะกลายเป็นชุมชนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่
นะอันนี้เราก็เหมือนแบบโครงการเปิดตัวนั้นมาเลย
อ่า
สำหรับเปิดหัวเปิดหัวนะ
ครับผม
มาละนี่
ซื้อวันนี้
ซื้อวันนี้ถูกกว่าหน้าแน่นอนอะผมบอกเลยเพราะวันนี้ก็ถูกเพราะคุณซื้อได้ถูกกว่าราคาประเมินธนาคารอะ
ใช่แน่นอน ครับผม
นะ
อ่า
นี่อันนี้เราก็ขายไปแล้ว
ครับ
นะ วันนี้เราพามาดูหลังนี้
หลังนี้
หลังกลางนี่เลยไอ้ที่ขอนี่ก่อนนี่ก่อนนี่
อ่า เอา
โหใครยังไม่ได้มาปลดป้ายเนี้ย
เอาแล้วไปดึงของเขาออกทำไม
ฮะ โอนไปเมื่อวานนะพี่
โอ้โห
โอ้โห นี่โอนไปแล้วโอนไปแล้วเนี่ย
ว่า โอนไปแล้ว
โอนไปแล้วเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยพี่โยเนี่ยเก็บป้ายเลยเนี่ยป้ายสวยๆอย่างเงี้ยเราก็บริการนะฟรีนะฝากขายกับเรานะ
ครับผมเนี่ย มาฟรีฟรีฟรี
โอ้โหเนี่ยขายนี่ดึงกันสดๆเลยเนี่ยยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยเมื่อวาน
ครับผม
นะน้องน้ำกับน้องไม้ นี่เลยทำงานโรงพยาบาลบอกใกล้เลยพี่ตอบโจทย์เลย
อ่า ใช่ใช่ป้ายยังใหม่ๆอยู่เลย
นี่เลยนี่ป้ายยังใหม่ๆอยู่เลย
ก็หลังนี้ที่เพิ่งโอนไปนี่ก็เพิ่งมาไลฟ์สดไปเนาะ
ใช
อ่า
่ นี่เลย
ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องราคาประเมิน
ถูกต้อง
เต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมเต็มคาราเบล
ครับผม
<laughs> นึกถึงหน้าชาเลยเต็มคาราเบลนี่ผมหน้าชาลอยมาเลย
ครับ
<laughs> จาก TikTok เรานี่เลยก็วันนี้เราพามาดูหลังนี้
หลังนี้
นี่เลยใช
เป็นหลังกลางนะเหลือ่ ห้องเดียวละหลังเดียวละ
เหลือหลังสุดท้ายแล้วครับสำหรับโครงการ6นะ
ใช่ใช่ ครับผม
ครับผมนี่เลยเป็นทาวน์เฮาส์เป็นทาวน์โฮม1ชั้นนะเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำกับเนื้อที่เท่าไหร่พี่โย
ครับผม เนื้อที่ 30.2 ตารางวาถือว่าเยอะนะครับกับทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ
โอ้โห ถูกต้อง
ถือว่าเยอะมาก
ครับผม
เพราะปกติทั่วไปเนี่ย ก็ จะ20ตารางวาครับผมเนี่ย
ครับ นี่เลยก็
อันนี้ก็จะเป็นซอยตันนะ
ใช
ซอย่ตัน
ถูกต้อง
ครับผม
อย่างที่บอกอนาคตอะราคาที่ปัจจุบันเนี้ยถ้าเป็นหมู่บ้านเดี๋ยวนั้นมาขึ้นมาแล้วเนี่ย ใครอยู่ไปนะบอกเลยว่าไม่มีคำว่าขาดทุนมีแต่กำไรตรงนี้
ครับผม ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเสียงชัดไม่ชัดยังไงก็พิมพ์ทักมาบอกกันนะครับเพราะว่า
ครับ ครับผม วันนี้นะครับเราสองคนพี่น้องพามาชมทาวน์โฮมสวยๆนะ
ครับ
หลังนี้เลยที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยเป็นทาวน์โฮม1ชั้นเนื้อที่ 30.2 ตารางวา
ครับผม
นะครับกับราคาเพียงเปิดไปเลยพี่โอ
กับราคาเพียงแค่ 1,480,000 บาท
บอก
ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมี
และที่สำคัญ
ของแถม
ใช่เดี๋ยวพาไปดูของแถมด้านใน
อีกมากมาย ครับผม
และที่สำคัญนะประเด็นหลักเลยคือจัดสินเชื่อได้เต็มนะ
เต็มเลย
คือคุณจัดสินเชื่อได้เลยไม่ต้องมีเงินดาวน์เข้ามาก่อนเข้ามาเลย
ขอให้คุณมีแค่เงินเดือน เงินดาวน์ไม่ต้องมีเงินเดือนมี statement
ไม่ ต้องมีเงินเดือนก็ได้เป็นอาชีพอิสระก็ได้
หรือ อาชีพอิสระ
มาเลยเราก็ดูแลให้ถูกต้อง
แม่ค้าพ่อค้าได้หมด ครับผม
มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าเข้ามาก็เจอเป็นรั้วนะ
รั้ว
นี่แต่ชอบโครงการนี้ตรงที่ที่จอดรถมันกว้างมาก
ที่จอดรถกว้าง
ใช่แล้วก็พื้นตรงโรงจอดรถเนี่ยก็ยกสูงขึ้นมานะจากถนนหลักนะ
ครับผม
สวยเลย นะครับ
ประมาณเกือบ20 เซนได้
กำลังสวยรถเก่งขึ้นได้
ครับผม
รถกระบะก็ขึ้นสบายๆอยู่แล้วแต่รถเก่งเนี่ยหน้าไม่ขูดแน่นอนนะ
ใช่ใช่
ขึ้นมานะ
ครับผม
ครับผมก็ตอนนี้เราก็เดินอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าก็จอดสามารถจอดรถได้2คันนะพี่นะ
ครับผม
สบายๆเลยนะครับเพราะหลังริมเนี่ยสองหลังเนี่ยเราขายไปเรียบร้อยหมดแล้วจะเหลือห่ลังกลางแล้วท่านใดไม่อยากพลาดโอกาสมีบ้านสวยๆนะ
ใช ครับผม
เข้ามาดูหลังนี้นี่เลยพอเข้ามาด้านหน้าบ้านก็จะมาจะพบกับบันไดตรงนี้
บันได
เป็น3ขั้น
ครับผม
ยกขึ้นมาก็จากตัวพื้นเนี่ยหลักเข้ามานะครับก็ให้เป็นสีเทา
ครับผม
เป็นแบบกระเบื้องแบบกันลื่นนะ
กันลื่น
แล้วก็ใช่มีติดตัวกันลื่นแล้วเรียบร้อยงานแบบเนียบๆเลย
ครับผม
ครับเป็นกระเบื้อง60นะเป็นแกรนิโต้
ใช่ใช่
สีเทาอันนี้เป็นแบบ อันนี้ไม่ลื่นนะเพราะว่าเป็นแบบใช้สำหรับพื้นภายนอก
แล้ว
นะครับ
บานประตูเปิดเข้ามาเป็นบานสไลด์นะครับสไลด์ได้สองฝั่ง
ถูกต้องก็เป็นบานอลูมิเนียมสีขาวนะเป็นกระจกแผ่นใหญ่เลยสวยดี
ครับผม
ก็เป็นสไตล์ modern เนาะหลังนี้เนาะ
ครับผมโมเดิร์น
ครับก็ให้สีแบบสวยๆแบบสไตล์น้องๆวัยรุ่นวัยรุ่นก็ได้
ใช่ใช่
นะหรือไม่ก็ถ้าเป็นท่านทำงานผมว่าพาใครมาไม่อายใครอ่ะเพราะมันสวยและที่สำคัญต้องย้ำว่าที่นี่เป็นโครงการมือหนึ่งนะ
ครับผม ครับผม
อ่ะมาอันนี้เราก็ผ่านจากประตูนี้เข้ามา
เข้ามานี่จะเจอห้องโถง
ครับพี่
ห้องโถงสำหรับรับแขกนั่งเล่นนะ
ครับ
ชั้นวางทีวีก็ตรงนี้ได้เลย
ใช่ก็พื้นเป็นแกรนิโต้
แล้ว ครับผม
สีขาวครีมออกครีมครีมหน่อยเนี่ยต้องดูงานแบบเนียบๆอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
แบบชิดเลย
เอา เอาเวอร์เนียมาวัดได้เลยความละเอียด
สวยเลย สวย ชอบโครงการนี้คือเขางานค่อนข้างละเอียดแล้วก็บริการหลังการขายดี
<laughs> ครับผม ใช่
เพราะที่สำคัญเนี่ยที่นี่เขา รับประกันตัวโครงสร้าง5 ปีนะ
รับประกัน
ตัวโครงสร้างเนี่ย5 ปี
ครับผม
ย้ำนะแล้วก็รับประกันพวกอุปกรณ์พวกนี้ ความเสียหายความชำรุดเนี่ย1 ปีเต็มๆรับประกันโครงสร้าง5
1 ปีโอ้โห
ปีรับประกันอุปกรณ์ปีนึงอะลูกบิดปลั๊กไฟ เนี่ยพวกเนี้ยมันแตกมันหลุดมัน
ก็
หลวม
ดูแลให้
รับประกัน1 ปี
ใช่
แต่ตัวโครงสร้างถ้ามีรอยลงรอยร้าวทรุด5 ปี
ก็อย่างที่ใครหาที่อยู่อาศัยเนี่ยคุณไม่ต้องไปเหนื่อยสร้างเองเพราะการสร้างบ้านเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ว่าจ้าง
อันดับแรก
จ้างคนมาสร้างนะ
ความยากไหมอันดับแรกหาที่
ครับผม ครับผม
ทำเลแบบนี้มันหายากนะมาเดี๋ยวเราก็พาเดินลงมาดูกันก็
ใช่ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบ
ถูกต้องก็
สังเกตนะครับทาวน์เฮาส์ของแกนโฮมเนี่ยจะให้ฝ้าเพดานจากระดับพื้นนี่สูงมากนะสูงจนแบบว่าเหมือนแบบว่าอยู่บ้านเดี่ยวครับ
สูง ถูกต้อง
บ้านเดี่ยวเพราะว่าเขาให้ไว้สูงมันเลยโปร่งเลยกว้าง
ไม่อึดอัด แล้วก็ที่สำคัญไม่อึดอัดไม่เท่าไหร่ สภาพอากาศเย็น
มันจะโฟตลอดครับผม
ถูกต้องเพราะมันเย็นเลยเนี่ยเราเดินเข้ามาถ้าในกล้องเนี่ยอยากจะให้แตกต่างความสัมผัสกันเรื่อยๆข้างนอกเนี่ยน่าจะต้องมีสักประมาณ30กว่าองศาเข้ามาข้างในเนี่ยเหมือนเปิดแอร์เลย
ครับผม ใช่ใช่
ผมว่าไม่เกิน25ข้างในนะต่างกันไป10องศานะ
ครับผม
ครับ ผนังเขาก็ให้เป็นสีขาวครีมไว้
อ่า
นะทาออกแนวแบบดูสะอาดตา modern หน่อย
อันนี้
นะครับ
ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะ
ใช่มือหนึ่งแล้วก็ปลั๊กก็เป็นเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นแบบ3รูนะ
ก็คุม สามลูกมีสายดินพร้อม
เป็นสายกาว ใช่มีสายกาวใส่ดินติดตั้งไว้เรียบร้อย
ครับผม
นะครับ นี่เลย
ก็
มา
ส่วนตรงนี้นะครับระบบ สายทีวีเคเบิลต่างๆหรือแม้กระทั่งแอร์เขาก็
ติดตั้งไว้ให้
เตรียม ติดตั้งไว้
เป็นอันนี้เดินสายไว้รอแล้ว
ครับผม
ตรงนี้นะนี่เดินสายไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายพวกปลั๊กสายอากาศ
ครับ
สำหรับพวกทีวีนะ
ใช่
ก็เดินติดตั้งไว้ให้ก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเรียบร้อยนะ
ครับผม
อันนี้ปลั๊กก็ใช้เป็นของช้างนะมาตรฐานอยู่แล้วของดีๆเลย
อ่า ครับ อ่า
สวยๆครับ นี่เลย
อันนี้ที่เราชมอยู่นี่จะเป็น ห้องโถงอยู่ครับ
ครับผม
ด้านหน้า ครับ
มาเดี๋ยวให้พี่โอพาเดินเข้าไปดูห้องนอนแล้วกันพี่ไป
ห้องนอน โอเค
ก็ผ่านจากโถงมาเนาะก็ถ้าเกิดใครมาอยากจะกั้นโซนรับแขกผมว่าหาเป็นม่านพลาสติกมาใส่ตรงนี้ก็ได้
ครับ ใช่
นะมันจะกั้นโซนรับแขกกับโซนห้องนอนอีกอย่างประหยัดแอร์
ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้ก็มีม่านของ พลาสติก
ใช่เป็นม่านพลาสติกอะที่รูดแล้วเข้ารูดออกผมว่ามันไม่เกะกะด้วย
ครับผม ใช่ใช่
นะเราย้ายมาแล้วตรงนี้ปุ๊บได้
อ่า
สบายเลย
ก็เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับนี่ เปิดไฟก่อนนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับมีหน้าต่าง เปิดสไลด์ออกได้เนี่ย เป็นห้องนอนขนาดกว้าง4คูณ3ไม่ใช่ 3.3.5
3.5 ใช่
ครับผม
เป็น 4 คูณ 3.5
ค่อนข้างกว้าง
กว้างครับกว้างเลยครับ
พอสมควร เพราะว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยก็เป็นอย่างที่ สไตล์ก็คือเป็นครอบครัวเล็กๆกันเนาะก็คือสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ใช่ ผมว่าอยู่กันสัก3 คน 4 คนน่ะกำลังสวยละ 2 คน3
ใช่
คน4 คนน่ะ
ก็เหมือนห้องข้างๆที่เขามาอยู่ก็เป็น
อ่ะ
ครอบครัว
ใช่ถูกต้อง
ก็เหมือนเริ่มทำงานแล้วก็
ใช่
อยากมีที่อยู่เนาะ
เพราะอย่างที่ผมบอกอะราคามันจับต้องได้และที่สำคัญนะคุณไม่ต้องมีเงินดาวน์เลย
ครับผม
ธนาคารมันปล่อยยอดออกมาเต็มอะกับราคานี้แล้วก็ทำเลแบบเนี้ยจากโลตัส300เมตรจากถนนบายพาส4เลนใหม่เนี่ยไม่ถึง100เมตรและที่สำคัญ
ใช่
สำหรับโครงการนี้เป็นหลังสุดท้ายแล้วด้วย
ครับผม
ผมถึงต้องรีบมาไลฟ์สดนะ ใครที่กำลังหาของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองหรือว่าครอบครัวนะเข้ามาดูหลังนี้นะครับ
ครับผม ถัดจากห้องนอนที่หนึ่งนะครับเราเดินผ่านเข้ามานะครับ
นี่
ทางเดินของเรา ก็จะเจอนี่เลย เป็นตู้ control ไฟนะครับเป็นตู้ไฟนะครับเป็น safety จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนี้นะครับระบบบ้านใหม่เนี่ยเขาจะดูแลเรื่อง ระบบไฟฟ้าอย่างดี
กลายเป็นระบบพื้นฐานไปแล้วนะ
ครับผม
ต้องมีเป็นตู้ control แบบนี้นะตัวนี้ก็เป็น
ใช่
main หลักตัวนี้ก็จะแยกไฟส่องสว่างเครื่อง น้ำอุ่นมี ระบบแอร์อะไรเงี้ยมันจะถูกแยกไว้ให้ทั้งหมดนะ
ครับ
ครับ
ก็ พามาดูห้องนอนห้องที่สองก่อนเดี๋ยวห้องนอนมาที่หลัง
ได้ ได้ได้ได้
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่หน่อย
ใช
ครับผมเป็นห้องนอนห้องที่สองซึ่ง
่
หน้าต่างสามารถเปิด
ก็เหมือนเดิมก็ มีหน้าต่างนะแล้วก็ภายในห้องก็ให้เป็นสีขาวครีมไว้ให้นะครับมีหน้าต่างบานสไลด์นะครับเอาไว้ดู
ครับผม ใช่ บานสไลด์เปิดได้
connect กับหลังบ้านได้นะ
สองทาง ครับผม
เป็นสไลด์สองฝั่ง ที่สำคัญเนี่ยผมชอบดีไซน์เขาอะคือมันดูแบบเรียบหรูเนี่ย
ครับผม
อย่างตัวนี้ก็เป็น UPVC แล้วก็ให้เป็นสีน้ำตาลลายไม้
สวย
UPVC ข้อดีของ UPVC เนี่ยคือเบานะ
เบา
มันเบาแล้วมันสวย
ใช่แล้วก็คงทน
ครับมัน ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนที่ ถ้าสำหรับใช้ภายในไม่มีปัญหาแน่นอนอันนี้ก็กล้าพูดเลยเพราะมันจะไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนที่มันบิดมันตกมาเพราะมันค่อนข้างน้ำหนักเบานะครับแล้วก็สวยที่สำคัญสวยเลยเนี่ย
ครับผม ครับ โอเค
ชอบนะชอบเนื้อสัมผัส UPVC
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาที่หลังครับวันนี้เราพาเอไม่เสร็จเราพามาชมทาวน์เฮาส์นะครับ
ครับ ครับ
2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับของโครงการแกนโฮม6นะครับ ใกล้กับถนนบายพาสตัดใหม่
ใช่ แต่ต้องย้ำเลยว่าหลังสุดท้ายแล้วนะของโครงการ6นะ
ครับผม
มาเลยนะครับ
เสร็จจาก2ห้องนอนที่เราพาชมละนี่ห้องน้ำ สุขภัณฑ์นี่
ให้พาเข้าไปเลย
ดีไซน์ออกมาได้เรียบหรูทันสมัย
ครับนี่เลยผนังก็ตัดลายอิฐสีดำนะ
ครับผม
พื้นก็เป็นลายไม้สัก ที่สำคัญแยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะ
ครับผม
ผนังก็มีตัดด้วยลายหินอ่อนอีกต่างหากนะมีเครื่องดูดอากาศด้วยนะครับเป็นของ
ครับผม
Panasonic นะเครื่องดูดอากาศแล้วก็เพดานสูง นี่เลยที่สำคัญ เนี่ยสุขภัณฑ์ นี่นะครับอุปกรณ์ภายใน ใช้เป็นของ American Standard ทั้งหมดนะ
ครับผม
ชักโครกนะอ่างล้างหน้าเนี่ยก็มาเป็นเซตเลยนะเนี่ยขนาดไอ้ตัวฝาไอ้ตัวก๊อกเปิดปิดน้ำเนี่ยก็เป็น American Standard นะ
ใช่
ครับแล้วก็
แล้วก็ให้บานกระจกไว้ใหญ่มากนะบานกระจกอ่ะ
ใช่ ข้อดี พอห้องน้ำมันใส่กระจกใหญ่ๆแบบนี้ดูกว้างดูโอโถงมากๆเลย
ครับผม
นะครับ ตรงที่ราชายืนอยู่ก็เป็นแยกโซนเปียกแห้งนะครับแล้วมีราวแขวนผ้าติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่
ครับ โอเค เสร็จจาก2ห้องนอน1ห้องน้ำเราพามาดูด้านหลังนี่
ใช่ด้านนี้ต้องยกให้พ่อใหญ่โยนะ
ครับผมด้านหลัง
นี่ของถนัดเขาเลย
เนี่ยด้านหลังเขาก็จะออกแบบไว้ ให้ใช้สอยได้กว้างมาก
ใช่ ก็จะเป็นในโซนของพื้นที่ซักล้างห้องครัวนะเอาไว้ตากผ้าอะไรเงี้ยที่สำคัญนะ
ก็คือ ครับผม มีชุดปั๊มน้ำถังน้ำ
ตัวนี้
ตัวนี้ฟรี
ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อย
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน แถมไว้ให้ด้วยนะในราคา
ครับผม
1,480,000 บาทเนี่ย คุณเข้ามาเนี่ย
เอาไม่ได้เปิดปลั๊ก
คือเข้ามาเนี่ย ได้ตัวนี้แถมไว้ให้ด้วย นะหนึ่งชุด
ครับผม
แล้ว ต้อนรับปีใหม่แล้วกันเจ้าของโทรมาแจ้งบอกว่า
ว่า
ปีใหม่ ให้เป็นของขวัญเพิ่มเติมไปแล้วกัน
ครับผม
พี่ยอก ซีให้เป็นของขวัญเพิ่มเติมเข้ามา แถม แอร์ขนาด 9,000 BTU อีกหนึ่งเครื่อง
โอ้โห แต่ว่า
นี่คือของขวัญปีใหม่เลยคือถ้ามาจองมาจับมาจองกันมาทำสัญญากันโอนกันเสร็จแล้วแถม แอร์
หนึ่งเครื่อง
หนึ่งเครื่องขนาด 9,000 BTU คุณเลือกติดเลยจะติดห้องไหนห้องโถงห้องนอนห้องไหน
คือ เขาเรียกเอา
เลือกติดเลยเลือกเอา
ครับผม
มือหนึ่งนะย้ำว่าซื้อให้ใหม่ๆเลย เดี๋ยวซื้อให้ตัวนี้นะ
ครับผม
ย้ำไว้ให้นะครับมา
ก็ โซนด้านหลังอย่างที่บอกอะก็คือเป็นโซนซักล้าง ตากผ้าหรือเนี่ยทำห้องครัวเนี่ยเขาก็มี
บิม
บิวปูนไว้ให้มีซิงค์น้ำมี
ถูกต้อง นี่
วางเจาะรูอะไรเรียบร้อยแล้วมีนี่
โอ้ซิงก็ใช้
มีปลั๊กด้วยนะเนี่ยโอ้ยมีปลั๊กให้ด้วย
เนี่ ยดูความละเอียดเขาสิ ข้างนอกก็เป็นรอยท่อนะแล้วก็มีเป็นแบบไอตัวกล่องกันน้ำติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็มีตัวโครงหลังคาเหล็กเป็นเมทัลชีทด้านหลังนะ ยืดไว้ให้เรียบร้อยตรงนี้นี่ถ้าเกิดใครผมว่าเก็บไว้ตากผ้าก็ได้
ครับ
นะ สวยๆเลยตรงนี้ก็เป็น บิวปูน
ท็อปด้วยปูน
ท็อปด้วยแกรนิโต้สีดำนะแล้วก็เป็นอ่างหนึ่งหลุม
ครับผม
สวยๆนี่แล้วตรงนี้ก็เป็นบานพลาสติกนี่ที่สำคัญเนี่ยความละเอียดเนี่ยเห็นไหม
นี่ มีถังดักเก็บไขมันด้วยนะ
ถังดักไขมัน
ครับผม
ดูละเอียดไม่ละเอียดจะรู้เลยข้างในเนี่ยไม่มีหมกงานเพราะอะไร ไอเนี่ย ตัวกระเบื้องเนี่ยปูให้หมดอะทุกทีไม่มีใครปูหรอกนะ
ครับผมแล้วก็ ใช่เก็บงานได้ดีมาก
ถูกต้องตัวนั้นที่เห็นเป็นเหล็กเนี่ยคือเป็นถังดักไขมันนะ
ครับผม
ใช่พอใช้มามันก็
นี่เปิดให้ดูเลยนะนี่เป็น
เนี่ยใช่นี่แหละ เป็นถังดักไขมัน
ถังดักไขมัน
ก็มันก็ได้ไม่นั่นไงที่ตอนใช้มันก็จะไม่ค่อยเกิดกลิ่นแล้วก็ตอนเราจะ ลงท่อระบายน้ำมันดูแลง่ายกว่าพอตรงนี้อันนั้นปุ๊บเราก็ตักออกไปทิ้งข้างนอกเอา
ครับผม ใช่
เนี่ยใส่ระบบไว้ให้เรียบร้อย
ครับผม
นะ มาโอเคพี่โอเผื่อใครเพิ่งเข้ามาขอรายละเอียดสักหนึ่งรอบพี่หลังนี้
ก็ ครับผมวันนี้ AM assets ของเรานะครับพามาชมทาวน์เฮาส์2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับบนเนื้อที่
ครับ
30.2 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่บายพาสตัดใหม่ใกล้กับแยกโลตัสนะครับห่างจากโลตัสประมาณสัก300 เมตร กับราคาเพียงแค่ 1,480,000 บาทราคานี้พร้อมโอนและที่สำคัญยังมีของแถมอีกมากมาย
ถูกต้อง ก็ตอนเอาแถมตอนนี้เลยเอาฟรีโอนฟรีภาษีนะ
ครับผม
ก็มีฟรีโอนฟรีภาษีปั๊มน้ำถังเก็บน้ำ1ชุดนะมีจัดโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเข้ามาอีกมีแถมแอร์
ครับผม เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก็ได้
9,000 BTU เพิ่มอีก 1ตัวนะ
ครับผม
นี่เลยท่านใดที่กำลังหานะต้องย้ำว่าอันเนี้ยมือหนึ่งนะทาวน์โฮมเป็นมือหนึ่ง
ใช่
นะครับที่แล้วก็ทำเลแบบเนี้ย
ครับผม
บอกเลยว่าหลังเนี้ยหลังสุดท้ายแล้วใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนะเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อดูหลังนี้หาเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนที่คุณรักได้
ใช่
นะครับ
ครับผม
ก็
ก็ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อที่เบอร์โทร
ครับ
089215 022แล้วก็เบอร์ที่สำนักงาน
ครับพี่
055 441 456 นะครับ
ถูกต้องแล้วก็ไปตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ช่องอะไรให้เราด้วย
ครับผม ครับผม
ที่สำคัญ TikTok นะดาว TikTok ช่วงนี้กลับมาแล้ว
ครับ
ก็ ไปกดติดตามให้เราหน่อยอีกนิดเดียวจะไลฟ์สดได้ละ
ใช่ใช่ใช่
นะ อีกนิดนึงก็ได้เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ก็
ครับผม
ทีนี้อยากจะบอกเลยว่าที่อุตรดิตถ์บ้านเราเนี่ยตอนนี้กำลังบูมมากเลยนะ
ครับ
งบหลายๆอย่างเข้ามาลงมาอะไรก็มีห้างใหม่ๆเกิดขึ้นมา
ก็ ครับ
ท่านใดที่อยากจะหาบ้านหาที่ดินไว้อยู่อาศัยเองหรือจะหาไว้ลงทุนเก็งกำไรผมแนะนำลองเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อที่ AM Asset ก่อนนะ
ครับผมก็
ครับ
ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ก็จะหยุดแต่ว่าทางของเรานี่คือบริการอย่างที่บอกนะครับ
ถูกต้อง
สามารถโทรนัดเข้าชมบ้านได้ตลอดแต่ต้องนัดล่วงหน้านะ
ถูกต้องแต่ก็ขอหน่อยช่วงถ้าเป็น31กับ1ขอเป็นช่วงเช้าแล้วกัน
เช้าเพราะว่าบ่ายจะเต็มคาราเบลฮะ
ลิ้นเหลวแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
นี่เร็ว ก็นัดล่วงหน้ากันได้นะครับ
ได้บอกได้อันนี้แซวเลยก็คือถ้าเกิดจะนัด31หรือ1ผมขออนุญาตนัดเป็นล่วงหน้าแล้วกัน
ครับ
ก็ทางบริษัทเราก็จะหยุด31 1 2นะแต่ก็31กับ1เนี่ยต้องขอแบบล็อกคิวล่วงหน้าสักนิดนึงแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจหลังนี้เข้ามาเลือกซื้อมาชมหรือว่าเข้ามาขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้
อืม ครับผม
นะแล้วก็ จุดเด่นเลยคือหลังนี้นะ ทำเลอันดับ2จัดเต็มนะ
ใช่
มาเลยแล้วก็
ครับผม
เรามีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟร
ฟรีนะครับ
ีนะ
ฟรีก็คือทุกอย่างฟรีหมด
รีบๆมา ถูกต้องฟรีหมดแล้ว
ฟรีหมด
ฟรีไอของฟรีหมดแล้ว <laughs>
<laughs> ก็
ก็พี่ว่าอวยพรปีใหม่นะผู้ชมเลยเดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดวันศุกร์เราจะได้ไลฟ์กันอีกหนึ่งรอบนะก็เดี๋ยวอ่ะเผื่อท่านใดเข้ามาแล้วก็ให้ผู้ใหญ่โยอวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ชมมาแล้วกัน
อ๋อ อ่า ก็ ปีใหม่ใกล้ปีใหม่เนอะใครที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านจากต่างจังหวัดมาก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับกลับมาก็
FC ครับพี่ ถูกต้อง
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนอะช่วงนี้โชคดีหน่อยนึงมาที่อุตรดิตถ์ช่วงเช้าจะมีอากาศค่อนข้างจะดีมากๆครับผม
ครับ ใช่ ครับ ตอนนี้เที่ยงจะบ่ายโมงก็ลมพัดโอเคนะ
ครับ
ท่านใดเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะกลับไปหาครอบครัวด้วยความสวัสดิภาพแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็
ครับ อ่า
เรื่องโควิดก็ยังไม่หายจากเราไปนะก็อยู่กับมันเนาะใช่ก็อย่าเพิ่งกาดตกแล้วกัน
ก็อย่าเพิ่งกาดตก ก็ดูแลขยัน ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆแค่นั้นเอง
ถูกต้องถูกต้องก็ท่านใดเข้ามาแล้วก็ปีเก่าก็เราจะผ่านพ้นไปนะพี่โยนะปีใหม่ก็ผ่านพ้นมาแล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งให้ไปในปีนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันใหม่ปีหน้าแล้วกัน
ครับผม ครับผม ใช
นะครับก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามและให้โอกาสดีๆกับทางเรามาในปี
่ ครับผม อ่า
2565 นะ
ครับ
ก็ผ่านพ้นปีนี้ไปด้วยกันนะครับก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยสัก2 ผลงานเพลงนะ
อ่า ครับผม ก็ฝากติดตามครับ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็เราอยู่เคียงข้างกันเพราะเราก็เหมือนครอบครัวครับ
ครับ
เรียกใช้สอยได้ตลอดเวลา
ถูกต้อง
ไม่ต้องกลัวครับว่าจะ
ครับ เจอหน้าที่ไหนก็ทักทายกันได้นะครับ
ครับผม
ก็หรือว่าสอบถามข้อมูลกันได้มีบ้านตรงไหนมีอะไรตรงไหนอยากหรือว่า
ไม่
ไม่ต่อให้ไม่ซื้อกับเราก็ไม่เป็นไรมาปรึกษากันได้ไอพี่หนูอยากได้ตรงนี้
คือ ใช่ อืม
เอกสารสิทธิ์เป็นแบบนี้ ต้องทางง่ายก็เราให้คำปรึกษาฟรีกันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ
อ่า ก็สำหรับวันนี้
สมเวลาอันสมควรละเลิกแล้วก็เพลงมหาเลิกขึ้นเลยแต่
ครับผม อ่า โอเค
หาอะไรจากไอ้สองคนนี้ได้บ้างเขา หาอะไรจากสองคนนี้ที่เป็นสาระได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวช่วงนี้ปีใหม่ฝากคำคมไว้นิดนึงนี
ครับพี่อ่ะมาเอาหน่อย
่ คนเราชีวิตมันไม่แน่นอน ตราบใดที่ เพื่อนบ้านยังร้องเพลงไม่ตรงคีย์
โอ้โห
โอ้
นี่ประสบการณ์นี่ประสบการณ์ตรง
ช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่เลยบอกเลยโอ้ หนักเลยจะไม่รู้จะเข้าดาวยังไงถ้าตรงคลีมันก็จะหลับสบาย <laughs> โอเคครับงั้น
โอเค ครับผม ก็ถ้าในวันนี้ก็เราสองคนพี่น้องและทีมงาน AM assets ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมรับฟังมานะแล้วก็ท่านใดที่ไม่อยากพลาดมีโอกาสมีบ้านสวยๆกับทำเลสวยๆแบบนี้ต้องมาหลังนี้เลยแกนโฮม6หลังสุดท้ายแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ